วันนี้นะคะจะมาใช้ชีวิตหนึ่งวันแบบไม่ใช้รถนะ ทุกครั้งที่ไม่ได้ขับรถออกจากบ้านก็คือจะหงุดหงิดตลอดเพราะเจอแท็กซี่ที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ลองใหม่ เพราะว่าเราจะนั่ง บี ที เอส แล้วก็ต่อด้วยวินเอา แต่ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออยู่ตรงไหน ตอนแรกคือจะไปคาเฟ่ใช่ไหมพอขึ้น บี ที เอส มาปุ๊บคาเฟ่ปิดก็เลยลงสยาม แล้วก็มาเดินหาอะไรกิน จบ ไม่เป็นดั่งใจแล้ววันนี้ ตอนนี้นะคะกินข้าวเสร็จแล้วก็คือกำลังจะเดินไปคาเฟ่กับไอ้คนคนนี้คนเดิม แต่ว่าแบบเบื่อมันมากไม่รู้จะทำเอ้ยแสงแบบ
อ้ายกล้าที่จะเบื่อกล้าที่จะ
เบื่อมันมากแต่ว่าไม่มีไม่มีใครคบแล้วทำไงดีช่วยด้วย
ไม่คือเบื่อกูถ้าพรุ่งนี้กูไปเออเวียดนามแล้วคือมาโทรหานะ
ไม่โทรไม่โทรไม่โทรเดี๋ยวอยู่กับน้องลูกหลอด วันนี้นะคะ สยามคนไม่เยอะเลย ตั้งแต่มีไอเด็กสิบสี่คนนั้นที่มาก่อเรื่องสยามก็ไม่มีคนอีกเลย
ทุกคนค่ะตอนนี้เราไป
รู้ไหมสร้างความวุ่นวายอะไรไปบ้าง ตอนนี้นะคะ เรามาถึงคาเฟ่ที่ไอไอพามาแล้ว ดูรูปร้าน
อืมมีทุกอย่างครบจบอยู่ที่เดียวเลย
เป็นเช่นนี้อ่ะน้องอืม แค่นั้นแหละ
เออนะ เอาอะไรแฟกซี่หรือว่าเอาเบอรี่
เอาแฟกซี
แล้วก็เป็นราสเบอร์รี่สมูทตี้ครับ ไปค่ะนี่นะคะวิธีการสั่งก็คือกดนี้
อ่ะ
แค่นี้นะคะแล้วพี่น้องก็มาออเดอร์ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาเดินมาอีกทำไงอ่ะ ถ้าเขาเดินมาอีกใครรับผิดชอบเฮ้ยเสียงดังนี้
สวยมาก
คนสวยอยู่ตรงไหนจะสวยค่ะได้เครื่องดื่มมาแล้วเดี๋ยวมาชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายคลิปกันดีกว่าเราจะไปละเราจะไปถ่ายคลิปละ เพราะพี่นามาถ่ายคลิปละ เราก็จะถ่ายอะไรบ้าง ได้มา
ก็อร่อยนะแบบอร่อยแบบไม่เคยเจอรสชาตินี้มาก่อน
อืม มันอร่อยแบบแปลกๆเลย
ได้ได้ได้ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราไปคาเฟ่เสร็จแล้วเราก็แวะมาที่กิกกี้นะคะมาไว้ขนแขนกับขาทิ้งนะคะเพราะขนเยอะมากดู ดูขนเอาออกเลย ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะไปขนแล้วอ่ะพี่ไปเลยค่ะให้ดูก่อน ขน นี่คือขนที่หลุดออกมานะคะน่ากลัวมากเยอะมาก วันนี้เราก็จะจบ vlog วันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ไม่รู้ว่าถ่ายเพื่ออะไรดูไร้สาระมาก แล้วก็บอกตอนเริ่มว่าหนึ่งวันที่ไม่ใช้รถ แต่เป็นวันที่ไม่ได้เดินทางอะไรเลย ไม่รู้ว่าพูดไปเพื่ออะไร bye bye ตอนนี้นะคะแยกไก่ไอแล้วมันเดินขึ้นไปแล้ว มันอยู่ตรงนั้น bye bye ไปแล้วพรุ่งนี้มันจะไปเวียดนามตอนนี้ก็คือรอขึ้น บี ที เอส นะทุกคน หนึ่งวันแบบไม่ใช้รถแค่นี้เองใช้รถแค่นี้